เรามีตาไว้ดู เรามีหูไว้ฟัง คุณครูท่านสอนท่านสั่งต้องตั้งใจฟังต้องตั้งใจดู เรามีตาไว้ดู เรามีหูไว้ฟัง คุณครูท่านสอนท่านสั่งต้องตั้งใจฟังต้องตั้งใจดู สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณ kru fahfy อีกเช่นเคยนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะเรียนเกี่ยวกับโครงการคณิตศาสตร์แสนสนุก เรื่องที่เราจะมาเรียนรู้กันวันนี้ก็คือ การวัดส่วนสูงค่ะ ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่บทเรียนนะคะ คุณ kru fahfy จะขอทบทวนเพลงที่คุณ kru fahfy ได้สอนเด็กๆไปแล้วนะคะ เพลง เพลง หนักเบา เราจะร้องเพลงพร้อมกับทำท่าประกอบเพลงกันทั้งหมดสองรอบค่ะ นั่นแน่ใบไม้ปลิวลมไปมา สบายจริงนะ พอเบาเหลือใจ ก้อนหินอยู่นิ่งกลิ้งไปไม่ได้ หนักกว่าใบไม้ ลมแรงพัดไป อีกรอบหนึ่งค่ะเด็กๆ นั่นแน่ใบไม้ปลิวลมไปมา สบายจริงนะ พอเบาเหลือใจ ก้อนหินอยู่นิ่งกลิ้งไปไม่ได้ หนักกว่าใบไม้ ลมแรงพัดไป เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เราไปเข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะ
ความหมายของการวัด เป็นการวัดตรงขึ้นไปตามแนวตั้งฉากกับพื้น เพื่อหาค่าความสูง จะวัดจากจุดที่อยู่ด้านล่างสุด ไปยังจุดที่อยู่บนสุด เช่น การวัดส่วนสูง เพื่อดูความเจริญเติบโตของร่างกายตามช่วงวัย การวัดส่วนสูงของตึก เป็นต้น เครื่องมือที่ใช้ในการวัดมีดังนี้ค่ะ ตลับเมตรนะคะ ใช้วัดความยาวสำหรับสิ่งของที่มีความยาวมากๆ เช่น วัดความสูงของประตู ไม้บรรทัด ไม้บรรทัดนะคะ เป็นเครื่องมือวัดความยาวที่ยาวไม่มาก เช่น สมุด ปากกา ดินสอค่ะ สายวัดตัวเป็นเครื่องมือในการวัดความยาว ใช้ในการวัดผ้าหรือวัดตัวค่ะ ไม้เมตรเป็นเครื่องมือวัดความยาว ในการวัดสิ่งของที่มีความยาวมากกว่าไม้บรรทัด เด็กๆคะ ภาพนี้คือภาพอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ ภาพนี้คือต้นไม้นั่นเอง เด็กๆคิดว่าต้นไม้ต้นไหนมีความสูงมากกว่ากัน คุณ kru fahfy จะใช้เส้นปะสีแดงวัดความสูงของต้นไม้นะคะ เด็กๆลองเปรียบเทียบนะคะ ต้นไม้ต้นที่หนึ่งมีความสูงมากกว่าต้นไม้ต้นที่สองค่ะ เด็กๆสังเกตได้จากการที่คุณ kru fahfy ใช้เส้นปะสีแดงวัดความสูงของต้นไม้ต้นที่สองไปยังต้นไม้ต้นที่หนึ่งค่ะ เด็กๆคะ ภาพนี้คือภาพอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ ภาพนี้คือภาพเด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายค่ะ เด็กผู้หญิงคือภาพที่หนึ่ง เด็กผู้ชายคือภาพที่สอง เด็กๆคะ เราจะมาลองวัดความสูงของเด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายกันค่ะ คุณ kru fahfy จะเพิ่มเส้นปะสีแดง ให้เด็กๆได้เปรียบเทียบดูนะคะ เด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชาย คนไหนมีความสูงมากกว่ากัน ใช่แล้วค่ะ เด็กผู้ชายมีความสูงมากกว่าเด็กผู้หญิงค่ะ เด็กๆจะเห็นได้จากการที่คุณ kru fahfy ใช้เส้นปะสีแดงวัดความสูงของเด็กผู้หญิงไปยังเด็กผู้ชายค่ะ เด็กๆคะ ภาพนี้คือภาพอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ ภาพนี้คือบ้านนั่นเอง เด็กๆลองเปรียบเทียบดูนะคะ ว่าบ้านหลังที่หนึ่งกับบ้านหลังที่สอง บ้านหลังไหนมีความสูงมากกว่ากัน คุณ kru fahfy จะใช้เส้นปะสีแดงวัดความสูงจากบ้านหลังที่สองไปยังบ้านหลังที่หนึ่งค่ะ เด็กๆลองสังเกตนะคะ บ้านหลังที่หนึ่งมีความสูงมากกว่าบ้านหลังที่สองค่ะ เด็กๆสังเกตได้จากการที่คุณ kru fahfy ใช้เส้นปะสีแดงวัดความสูงของบ้านหลังที่สองไปยังบ้านหลังที่หนึ่งค่ะ เด็กๆคะ ภาพนี้คือภาพอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ ภาพนี้คือแก้วน้ำนั่นเอง เด็กๆลองเปรียบเทียบดูนะคะ แก้วน้ำใบที่หนึ่งกับแก้วน้ำใบที่สอง แก้วไหนมีความสูงมากกว่ากัน คุณ kru fahfy จะใช้เส้นปะสีแดงวัดความสูงของแก้วน้ำค่ะ เด็กๆลองเปรียบเทียบดูนะคะ
แก้วน้ำใบที่สองมีความสูงมากกว่าแก้วน้ำใบที่หนึ่งค่ะ
เด็กๆจะเห็นได้จากการที่คุณ kru fahfy ใช้เส้นปะสีแดงวัดความสูงจากแก้วน้ำใบที่หนึ่งไปยังแก้วน้ำใบที่สองค่ะ เด็กๆคะภาพนี้คือภาพอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ ภาพนี้คือขวดน้ำนั่นเอง เด็กๆลองเปรียบเทียบดูนะคะ ขวดน้ำใบที่หนึ่งกับขวดน้ำใบที่สอง ขวดไหนมีความสูงมากกว่ากัน คุณ kru fahfy จะใช้เส้นปะสีแดงวัดความสูงจากขวดน้ำค่ะ เด็กๆลองเปรียบเทียบดูนะคะ ขวดน้ำใบที่หนึ่งมีความสูงมากกว่าขวดน้ำใบที่สองค่ะ เด็กๆสังเกตได้จากการที่คุณ kru fahfy ใช้เส้นปะสีแดงวัดความสูงจากขวดน้ำใบที่สองไปยังขวดน้ำใบที่หนึ่งค่ะ เด็กๆคะภาพนี้คือภาพอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ ภาพนี้คือเก้าอี้นั่นเอง เด็กๆลองเปรียบเทียบดูนะคะ เก้าอี้ตัวที่หนึ่งกับเก้าอี้ตัวที่สอง เก้าอี้ตัวไหนมีความสูงน้อยกว่ากัน คุณ kru fahfy จะใช้เส้นปะสีแดงวัดความสูงของเก้าอี้ เด็กๆลองเปรียบเทียบนะคะ เก้าอี้ตัวที่หนึ่งมีความสูงน้อยกว่าเก้าอี้ตัวที่สองค่ะ เด็กๆสังเกตได้จากการที่คุณ kru fahfy ใช้เส้นปะสีแดงวัดความสูงของเก้าอี้ตัวที่หนึ่งไปยังเก้าอี้ตัวที่สองค่ะ เด็กๆคะภาพนี้คือภาพอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ ภาพนี้คือตู้เย็นนั่นเอง เด็กๆลองเปรียบเทียบดูนะคะ ตู้เย็นตู้ที่หนึ่งกับตู้เย็นตู้ที่สอง ตู้ไหนมีความสูงมากกว่ากัน คุณ kru fahfy จะใช้เส้นปะสีแดงวัดความสูงของตู้เย็นค่ะ เด็กๆลองเปรียบเทียบดูนะคะ ตู้เย็นตู้ที่หนึ่งมีความสูงน้อยกว่าตู้เย็นตู้ที่สองค่ะ เด็กๆสังเกตได้จากการที่คุณ kru fahfy ใช้เส้นปะสีแดงวัดความสูงของตู้เย็นตู้ที่หนึ่งไปยังตู้เย็นตู้ที่สองค่ะ เด็กๆคะภาพนี้คือภาพอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ ภาพนี้คือกล่องนมนั่นเอง เด็กๆลองเปรียบเทียบดูนะคะ กล่องนมกล่องที่หนึ่งกับกล่องนมกล่องที่สอง กล่องไหนมีความสูงน้อยกว่ากัน คุณ kru fahfy จะใช้เส้นปะสีแดงวัดความสูงของกล่องนมนะคะ เด็กๆสังเกตได้จากการที่คุณ kru fahfy ใช้เส้นปะสีแดงวัดความสูงจากกล่องนมกล่องที่สองไปยังกล่องนมกล่องที่หนึ่งค่ะ เด็กๆคะ ภาพนี้คือภาพอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ ภาพนี้คือหุ่นยนต์นั่นเอง เด็กๆลองเปรียบเทียบนะคะ หุ่นยนต์ตัวที่หนึ่งกับหุ่นยนต์ตัวที่สอง ตัวไหนมีความสูงน้อยกว่ากัน kru fahfy จะใช้เส้นปะสีแดงวัดความสูงของหุ่นยนต์ค่ะ เด็กๆลองเปรียบเทียบดูนะคะ หุ่นยนต์ตัวที่หนึ่งมีความสูงน้อยกว่าหุ่นยนต์ตัวที่สองค่ะ เด็กๆสังเกตได้จากการที่คุณ kru fahfy ใช้เส้นปะสีแดงวัดความสูงจากหุ่นยนต์ตัวที่หนึ่งไปยังหุ่นยนต์ตัวที่สองค่ะ เด็กๆคะ ภาพนี้คือภาพอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ ภาพนี้คือพัดลมนั่นเอง เด็กๆลองเปรียบเทียบดูนะคะ พัดลมตัวที่หนึ่งกับพัดลมตัวที่สอง ตัวไหนมีความสูงน้อยกว่ากัน คุณ kru fahfy จะใช้เส้นปะสีแดงวัดความสูงของพัดลมค่ะ เด็กๆลองเปรียบเทียบดูนะคะ พัดลมตัวที่หนึ่งมีความสูงน้อยกว่าพัดลมตัวที่สองค่ะ เด็กๆสังเกตได้จากการที่คุณ kru fahfy ใช้เส้นปะสีแดงวัดความสูงจากพัดลมตัวที่หนึ่งไปยังพัดลมตัวที่สองค่ะ
จนไปถึงจุดที่อยู่บนสุดค่ะ เด็กๆคะ เด็กๆอย่าลืมไปลองวัดส่วนสูงสิ่งของกันนะคะ วันนี้นะคะ เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับการวัดส่วนสูงกันไปแล้วนะคะ คุณ kru fahfy จะขอให้เด็กๆไปทบทวนความรู้ที่คุณ kru fahfy ได้สอนเด็กๆไปแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย